ผมไม่ได้หึงครับ
คิดถึงน้อยๆเหมือนกันนะเพื่อนรัก
รักก็พี่ปายน่ารักอ่ะ
อ่าเห็นไหม
ปื้มวางสายไปลูกไป
น้องออยครับ คืนนี้ฝันดีนะคะ
โอ้ยตายแล้ว
โอเค
ใส่หลักฝรั่งไปใส่หลักเห็นหน้าคอยแล้วไปใส่หลักโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดช่วยพี่เขาดีกว่าไหม
ไปไปไป
ขอบคุณครับ
ผมจะร้องเพลงคู่กับคุณคุณเอาเขาออกมาทำไม ผมไม่ได้อะไร แต่ว่ามันเป็นเพลงคู่ผมมันเสียงาน
ไงวะพยาบาล มันน่าจะ
หมอหมออย่าจับหลังครับยืนตรวจเฉยๆ
อ่ะคุณ
ผู้ชายคนไหนนอกจากพี่เฮ้ยเฮ้ย
กำลังจะควักตัง
มึงเล่นของมึงก่อนสิมึงเล่นของมึงก่อน
เร็วเร็วเร็วเขาจะตัดได้แล้ว
ครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทางไลฟ์สดด้วยก็ยังไม่เคยร้องเพลงคู่กับครูพี่ตั้มเลยไงครับครูพี่ตั้ม
อะไร
จะนอนทำไม
เขาจะนั่งจะนอนก็เรื่องของเขาแหม่เขาขอแล้วแหม่
ผมจะคุยกับครูพี่ตั้ม
คุยไปสิ
แล้วคุณจะมานอนอะไรตรงนี้มันไม่ใช่ไงแต่พี่ก็ดีใจด้วย
ยินดีด้วยพี่สุดยอดว่าผมจะแต่งงานแล้วนะ
ยอดมากขอบคุณต้นชีวิตใหม่ของครอบครัวเนี่ย
แม้ตอนที่ไปกินข้าวอยู่ในบ้านแล้วพี่นุกพี่บายแกมากอดดีนี้ใช่ไหมแล้วพี่นุกก็มองอย่างนี้
กอดเพราะว่ากอดอยู่แล้วเป็นน้อง
กอดเนี่ยกอดอยู่แล้ว แต่ว่าสายตานี่มันมันดูแปลกๆไงถูกไหม
สายตาใคร
สายตาพี่นุกก็ทำแบบเนี้ยแบบนี้กับยิน
ซึ่งมันมันไม่
ใช่ไหมซึ่งยินก็เป็นน้องยินก็เลยสงสัยว่าแกเป็นไรเปล่า